เรื่องสั้นสายฝนและความลับ เสียงฝนกระทบหลังคาสังกะสีดังเป็นจังหวะลมเย็นพัดผ่านทุ่งนาหอบเอากลิ่นดินชื้นมาตามอากาศบ้านไม้สองชั้นหลังเก่าอยู่กลางสวนมะม่วงมีเรือนไม้เล็กๆอยู่ด้านข้างซึ่งเป็นที่พักของ ป้าหวาน ป้าหวานเป็นพี่สาวของแม่อายุสี่สิบต้นๆผิวขาวเนียนตาคมหวานสมชื่อเธอเคยแต่งงาน แต่เลิกรากับสามี จึงกลับมาอยู่บ้านสวนใช้ชีวิตเรียบง่ายทุกเย็นเธอจะอาบน้ำที่โอ่งหลังบ้าน โดยใช้เพียงผ้าถุงพันกายผมมักแอบมองเธอจากมุมมืดของบ้านไม่ใช่เพราะความซุกซนของวัยหนุ่มเท่านั้นแต่เพราะผม หลงรักป้าหวานเข้าเต็มหัวใจ นัด ไปตักน้ำมาให้ป้าที เสียงเธอเรียกจากหลังบ้านผมหันไปมองเห็นเธอยืนอยู่ตรงโอ่งน้ำร่างบางอยู่ในเสื้อคอ กระเช้าตัวบางกับผ้าถุงลายดอกสีจางๆครับป้าผมตอบรับรีบเดินไปที่ตุ่มน้ำใหญ่ ขณะที่ผมก้มลงตักน้ำเธอปลดเสื้อออกเผยให้เห็นผิวขาวเนียนไหววูบวาบภายใต้แสงตะวันผมกลืนน้ำลายลงคออย่างยากลำบากก่อนจะหันกลับไปทำทีเป็นสนใจน้ำในโอ่งแต่หัวใจกลับเต้นแรง เธอใช้ขันตักน้ำราดลงบนไหล่น้ำไหลลู่ไปตามแผ่นหลังผมแทบละสายตาไม่ได้ นัดมองอะไรอยู่ เธอถามขึ้นผมสะดุ้งรีบหลบตา เปล่าครับป้า เธอยิ้มมุมปากเหมือนจะรู้ว่าผมกำลังคิดอะไร กลางดึกคืนนั้นฝนตกหนักผมนอนไม่หลับจึงออกมายืนที่ระเบียงเห็นเงาของป้าหวานเปิดประตูห้องออกมายืนมองฝน นัดทำไมยังไม่นอน ผมนอนไม่หลับครับป้า เธอหัวเราะเบาๆฝนตกแบบนี้มันน่านอนจะตาย แต่ผมคิดอะไรบางอย่างอยู่ เธอหันมามองคิดอะไรเหรอ ผมสูดลมหายใจลึกตัดสินใจพูดออกไปป้าครับผมชอบป้า เธอชะงักไปใบหน้าผ่านแสงจันทร์ดูนิ่งสงบ นัด ป้าแก่กว่านัดตั้งหลายปีนะ ผมไม่สนใจเรื่องอายุหรอกครับผมรักป้าจริงๆเธอนิ่งไปครู่หนึ่งก่อนจะยิ้มบางๆเอื้อมมือมาลูบหัวผมเบาๆนัดโตขึ้นเยอะเลยนะ หัวใจผมเต้นแรงขึ้นเมื่อเธอขยับเข้ามาใกล้สายฝนยังคงตกต่อไปในค่ำคืนที่เต็มไปด้วยความลับ และความรู้สึกที่ไม่มีใครล่วงรู้ คืนนี้ท้องฟ้ามืดสนิทมีเพียงแสงจันทร์ที่ทอดเงาลงบนลานหน้าบ้านเสียงจิ้งหรีดเรไรขับขานไปทั่วผมยืนพิงราวระเบียงมองดูร่างของป้าหวานที่ยืนอยู่ใต้แสงจันทร์ผมลังเลมาหลายวันแล้วว่าจะพูดออกไปดีไหม เธอสวมผ้าถุงลายดอกกับเสื้อคอกระเช้าสีขาวที่พริ้วไหวไปตามลมผมมองเธอมานานและคืนนี้ ผมไม่อยากเก็บความรู้สึกนี้ไว้อีกต่อไป ป้าหวาน ผมเรียกเสียงแผ่ว เธอหันมามองดวงตาคู่นั้นอ่อนโยนเสมอ ว่าไงนัด ผมสูดลมหายใจลึกพยายามควบคุมหัวใจที่เต้นแรง ผมมีเรื่องจะบอก เธอหัวเราะเบาๆ ทำไมดูจริงจังๆล่ะ ผมก้มหน้าลงเล็กน้อยก่อนจะเงยหน้าขึ้นสบตาเธอ ป้าครับ ผมรักป้า เธอชะงักรอยยิ้มจางหายไปชั่วขณะดวงตาไหววูบ นัด ผมรู้ว่ามันอาจไม่ถูกต้องป้าอาจมองว่าผมเป็นแค่เด็ก แต่ผมไม่อยากโกหกตัวเองอีกแล้ว ผมพูดด้วยน้ำเสียงหนักแน่น ผมรักป้าจริงๆไม่ใช่แค่ความหลง ผมอยากดูแลป้าไปตลอด เธอเงียบไปครู่หนึ่งก่อนจะถอนหายใจเบาๆมือบางเอื้อมมาแตะแขนผม นัด ป้าแก่กว่านัดตั้งเยอะนะ ผมไม่สนใจเรื่องอายุ ผมสนแค่หัวใจของป้า เธอหลุบตาลงเล็กน้อย ผมเห็นปลายนิ้วของเธอสั่นนิดๆ เธอไม่ได้ปฏิเสธทันที และนั่นทำให้หัวใจผมมีความหวัง ป้าไม่อยากให้เราต้องลำบากนะนัด แต่ถ้าป้ารักผม ทำไมต้องสนว่าใครจะคิดยังไง เธอเงยหน้ามองผมอีกครั้งแววตานั้น เต็มไปด้วยความรู้สึกหลากหลายผมค่อยๆเอื้อมมือไปแตะมือเธอเบาๆและครั้งนี้ เธอไม่ดึงมือกลับ สายลมพัดผ่านเสียงใบไม้ไหวดังเบาๆเรามองตากันใต้แสงจันทร์ คืนนี้ไม่มีคำตอบที่ชัดเจน แต่ผมรู้ว่า เธอเองก็ไม่ได้ปฏิเสธ แสงจันทร์อาบไล้ไปทั่วลานหน้าบ้านสายลมพัดเอื่อยๆพาเอากลิ่นดินชื้นหลังฝนตกโชยมาตามอากาศ ผมยืนอยู่ตรงหน้าป้าหวานใกล้กว่าที่เคยใกล้จนได้ยินเสียงลมหายใจของกันและกัน เธอมองผมด้วยแววตาสั่นไหวดวงตาคมหวานที่ผมเผลอจ้องมองมานับครั้งไม่ถ้วนตอนนี้อยู่ใกล้จนผมแทบหายใจไม่ออก นัด เธอเอ่ยชื่อผมแผ่วเบาเสียงของเธอช่างอ่อนโยนและสั่นไหว ผมไม่รู้ว่าอะไรดลใจให้ผมเอื้อมมือไปแตะใบหน้าเธอปลายนิ้วไล้ไปตามแก้มเนียนเบาๆเธอไม่ได้ขยับหนีมีเพียงดวงตาคู่นั้นที่สั่นระริก ป้า ผมกระซิบผมขอโทษแต่ผมห้ามใจไม่ได้อีกแล้ว ผมค่อยๆโน้มหน้าเข้าไปใกล้หัวใจ เต้นรัวจนแทบหลุดออกจากอกผมลังเลอยู่เสี้ยววินาทีเฝ้ารอว่าเธอจะผลักผมออกหรือไม่ แต่เธอไม่ขยับ ริมฝีปากของเราสัมผัสกันเพียงเบาๆตอนแรกมันอ่อนโยน และแผ่วเบาเหมือนสายลม แต่เมื่อเธอไม่ได้ถอยห่างผมก็ปล่อยให้หัวใจนำทาง เธอสั่นเล็กน้อยปลายนิ้วกำชายเสื้อของผมแน่นราวกับเธอเองก็กำลังสับสนไม่ต่างกัน เราจูบกันภายใต้เงาจันทร์เป็นจูบที่เต็มไปด้วยความรู้สึกความลังเล และแรงดึงดูดที่ไม่อาจห้ามได้ เธอเป็นคนที่ควรห้ามสำหรับผม แต่ในวินาทีนี้ ไม่มีสิ่งใดสำคัญอีกแล้ว จบแล้วจ้า สวัสดีค่ะ